ล่ะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับ Dark Studio วันนี้ แล้วก็เข้ามาสู่เกม Modern Combat นะครับ
All right, quick,
นั่นใคร
follow me.
ตามแป๊บ
Hi, this way. The hell is happening? My name is Miku. Ruth sends me. Right now, we need to get out of here.
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร
Wait here.
ชื่ออะไร มิคุ ชื่อก็เฟี้ยวเลยทีเดียวเอาจะ เริ่มมาก็เฟล ยื
Wait here.
ลืมมาก็ตายแล้ว เฮ้ย มา นี่ เสียบ ตาย เก็บแป๊บ
やめろ。
ฆ่าเพื่อนเขาเหรอฮะ ฮะฆ่าเพื่อนผมเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นะครับตอนนี้ก็มาต่อกันอีก ถ้าทำอะไรเมื่อกี้ โอเค มิคุใครจะตามนายไป หันหลังกลับแล้วงั้น ถอยไปก่อนฟินิก ตัวพระเอกเราชื่อฟินิกนะฮะ เริ่มมาก็ขี้กากมากตายแล้ว ภารกิจล้มเหลว ละครับวันนี้เราก็ได้ปืนมาแล้ว ยิงให้แหลกเลย โอ้ยโอ้ยเริ่มมาก็จะตายแล้ว เกมอะไร Modern Combat ลืมบอก บอกไปแล้วนี่หว่าหน้าแตก เอาละครับตอนนี้ เลือดเราก็อยู่ในสถานะวิกฤตแล้วนะครับ เคลื่อนที่ เฮ้ยตรงไปเอ้ย เกมนี้ก็เป็นเกมแนวซอสอีกเกมหนึ่งที่ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับในวันนี้ยังไงก็ขอฝากให้กดไลค์และ Subscribe Channel ผมด้วย และอีก Channel หนึ่งก็คือ OMGTV และ Dark Studio นั่นเอ้ย OMGTV และ CKG Studio นั่นเอง ก็จะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ยิงหัว ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่นะครับเพชฌฆาต ดีมากดีมากเด็กดีเด็กดี ไม่เอาเอ้ย พลังชีวิตคุณเหลือน้อย ตาย เดี๋ยวกลับมานะครับแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วครับตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในจุดเดิมกันอีกครั้งนะครับ เจอ โอ้พลังชีวิตเหลือน้อยอีกแล้วช่างเป็นเกมอะไรที่ยากจริงๆโอเคภารกิจล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะมาดูฉากแรกตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เฮ้ย ลองใหม่ไม่ได้นะครับงั้นก็ต้องออกไปนะครับ โอเควันนี้ก็แค่เป็นรีวิวเล็กๆน้อยๆเฉยๆนะครับก็ สำหรับใครที่ชอบให้กดไลค์สำหรับใครที่ชอบมากๆให้กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจ channel ผมด้วยและถ้าอยากให้มันมี คลิปเยอะๆก็คอมเมนต์มาเยอะๆกันนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe และ ไลค์ channel ผมด้วยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ